ในเรื่องราวของทางด้าน future นะคะ คุณธิติเอง
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงแทงครึ่งเอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ลงทุนทางด้าน short หรือว่า long คะ
ก็ ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเกิดราคาปรับขึ้นเนี่ยปรับขึ้นเป็น
ค่ะว่า ค่ะ
short
อ๋อค่ะกำลังรอจังหวะ
นะครับเพราะ
short อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเท่าที่ดูนะครับถ้าเกิดเรามองกลับไปที่ Set 50 Index Futures นะครับ
ค่ะ
เราค้นพบแนวต้านของเขาที่ชัดเจนก็คืออย่างที่เราบอกนะครับก็คือแถวแถว725
เท่าไหร่คะ
บวกลบนะครับ
SET 50 นะค่ะ
ใช่ครับดังนั้นถ้าเกิดราคาเขาลากขึ้นมาที่
72
7725 นะครับแล้วไม่ได้กระชากขึ้นไปแรงค่อยๆลากเข้าไปครับก็หยอดสัญญา
ค่ะ
short เข้าไป
อ๋อรอระยะที่ว่านะคะ
นะครับ แล้วก็ไปรอกินกำไรแถวแถว704 โดยประมาณ
ก็เวลา
704 705
ก็คอยไปปล่อย
ใช่ครับก็คาดหวังผลตอบแทนประมาณสัก
<laughs> ค่ะ
10 จุดปลายๆถึง20กัน20 จุดบวกลบแล้วกันนะครับ
อืมค่ะค่ะ20 จุดโห
แต่ถ้าเกิดมีอะไรผิดทางจะมาบอกในรายการนะว่าควรจะต้องทำยังไง
อืมค่ะค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะวางกลยุทธ์จริงๆนะครับก็ เข้า short แถวๆบริเวณผมบอกแล้วก็ใช้727เนี่ยเป็นจุด
ค่ะค่ะ
stop loss ก็คือถ้าราคามันลากขึ้นไปดูเหมือนจะกระชากขึ้น สูงกว่า727จริงเราก็ปล่อยค่อยทยอยปล่อยของออกไปครับ
อืม เอ๊ะวิธีการของคุณก็สัมพันธ์กับทางคุณนิพนธ์นะแกมองคือมองลักษณะว่าขึ้นไปก็ประมาณ50ลง100จุดเอ้ยลง100ใช่100จุด <laughs> ขึ้น50ขึ้นได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ลงหนักประมาณนี้
เพลิ นวันนี้ติดธุระไม่ได้ฟัง
ค่ะ ค่ะ <laughs> เมื่อสักครู่ที่บอกว่าช่วงนี้เองหุ้นไทยมันตันๆกันจะขึ้นก็ขึ้นไม่มากนะคะ
ครับ ก็
จะลงก็รอจังหวะลงกันอยู่ในลักษณะนั้นนะคะ
เพราะว่าเท่าที่ดูนะครับก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบจากหลายครั้งนะครับสัญญาณที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดูค่อนข้างไม่สดใสในฝั่งขาขึ้นผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับแล้วก็รูปแบบของแนวต้านที่เราวัดได้เนี่ยค่อนข้างแข็งแรง
ค่ะค่ะ ขึ้นยากเนาะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาหลักการง่ายๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดผู้ฟังคนที่ฟังแนวรับแนวต้านเนี่ยเอ๊ะแนวรับต้านมันแข็งแรงมันอ่อนแอยังไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ให้วิธีการก็คือให้ไปดูกราฟนะครับแล้วก็คุณก็ซูมเอาไปให้มากที่สุด
คนไม่ได้เรียนกรามาไม่ออก
โอเคงั้นผมโชว์ให้ดูแล้วกัน
ค่ะ
มีกล้องซูมเข้ามาไหมครับ
ไม่มีมั้ง
มีไหมครับมีนะครับโอเคงั้นจับภาพตัวนี้แล้วกันนะครับจับภาพ
มีค่ะ ค่ะค่ะ ลองดู
จับภาพนะครับ
ทางเทคนิคทางอะไรกันค่ะ
นะครับ
กราฟที่บ้านนี่คือเป็นลักษณะไหนอธิบายด้วยเผื่อคุณผู้ฟังฟังทางวิทยุ
ก็กราฟของ Set 50 Index Future นะครับคือเวลาเราจะ
ค่ะ
วัดแนวรับแนวต้านเนี่ยเราก็จะดูว่า แนวรับแนวหมายคือรับก็คือรับอยู่เวลาราคาลงมาถึงแนวรับแล้วก็กระเด้งนั่นคือแนวรับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าเส้นที่ผมขีดนะครับเส้นตรงกลางสีแดงในหน้าจอเนี่ยนะครับเป็นเส้นที่
ค่ะ
mark ไว้จะเห็นว่าเมื่อราคาเนี่ยมากระทบเส้นนี้ก็มีการเด้งขึ้นราคามากระทบเส้นนี้ก็มีการเด้งขึ้นนะฮะเดียวกันถ้าราคากราฟอยู่ใต้เส้นนี้
อืม อ๋อ ค่ะ
เวลามันพยายามดันขึ้นเหนือเส้นนี้แนวนอนตัวนี้มันก็จะถูกทุบลงเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ เด้งแล้วก็ลงเด้งแล้วก็ลง
แนวรับแนวต้านที่ แข็งแรง
เห็นละ
เห็นไหมครับดังนั้นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นตัวยืนยันเป็นอย่างดีนะครับว่าถ้าเกิดราคาครั้งถัดไปเนี่ยดันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะค่ะ มันไม่ อืม
มาใกล้ๆประมาณ725บวกลบ
ค่ะ
ราคาก็จะถูกแรงทุบเทขายลงไปเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเขาอุตส่าห์
อ๋อโอ้มันไม่ทะลุสักทีเส้นที่คุณทำ
ใช่
แล้วจะทำเส้นแบบคุณได้ยังไงคะ
ก็ขีดเส้นธรรมดาครับ
ไปขีดยังไงคุณจะรู้
ในโปรแกรมมีเยอะแยะครับมีโปรแกรมที่ไหนก็ได้นะครับ สามารถขีดเส้นได้คือเราก็วิเคราะห์แค่นี้ครับแนวรับแนวต้าน
โอเค ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดเราคิดว่าคือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเล่นตามแนวรับแนวต้านก็ได้เงิน เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเล่นในหุ้นถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
คุณก็อาจจะได้เงินน้อยเพราะหุ้นเนี่ยไม่มี leverage หรืออัตราส่วนขยาย
แล้วหุ้นเวลาเขาปั่นล่ะมันจะมีแนวรับแนวต้านให้เห็นไหมคะ
หุ้นมีนะหุ้นปั่นมีแนวต้านไหมสังเกตง่ายๆครับเรา มองย้อนกลับไปดูในอดีต
ค่ะ
ถ้าหุ้นในอดีตเขาเนี่ยสมมติ ปกติแกว่งตัวแค่นี้
ค่ะ
ต่อวัน
ค่ะ
อยู่ดีเริ่มแกว่งตัวขนาดนี้
ค่ะ
แสดงว่าผิดปกติถูกไหมครับความผิดปกติเนี่ยก็คือเกิดการ
อ๋อ
action หรือทำราคาดังนั้นเวลาราคาไล่ขึ้นอย่างหุ้นบางตัวเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
อืม ค่ะค่ะ
ไปดูเอาเองแล้วกันนะครับขึ้นอยู่ดีปุ๊บ วันจันทร์ที่ผ่านมาถูกทุบลงปั๊บทันที
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นเพราะว่ามันเป็นหุ้นปั่น
อืม
ก็คืออยู่ดีมันเคยอยู่นิ่งๆไม่เคลื่อนไหวเลยอยู่ดีมีคนพยายามลากมันขึ้นไปทำให้อัตราการปรับตัวต่อวันเนี่ยสูง
ค่ะค่ะ
นะความผันผวน
อ๋อ ค่ะ
เมื่อความผันผวนสูงเสร็จปุ๊บคุณไปเล่นหุ้นปั่นถูกไหมครับหุ้นปั่นขึ้นเอาแน่นอนไม่ได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเวลามันลงปุ๊บถ้าคุณไม่เฝ้าในดี
ค่ะ
นะครับคุณก็ถูกทุบคุณก็ปิดขายหุ้นตัวนั้นไม่ทัน
อ๋อ เหรอเพราะว่า อ๋อมันเห็นกันภาพแบบนั้นเลยนะคะดิฉันก็อ๋อไป
คือมองง่ายๆเลยครับมองง่ายๆเลยครับก็คืออดี
ค่ะ
ตเคยเป็นยังไงและปัจจุบันแตกต่างจากอดีตหรือไม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งอดีตก็คือความผันผวนอย่างเช่นปกติแกว่งอยู่แค่ 2 บาทปัจจุบันแกว่ง5
เดี๋ยวนะ ค่ะ ค่ะ
บาท10 บาทนั่นว่าผิดปกติละ
ถ้างั้น นั่นคือแนะนำคุณผู้ฟังไอ้หุ้นที่เขาพูดถึงปตท.เขาบอกหุ้นพื้นฐานล่ะ
ปตท.เหรอครับเดี๋ยวผมดูกราฟปตท.นะครับ
เมื่อกี้ต่อจากเมื่อกี้นะไม่เลิกค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าบางเรื่องบางราวก็เราก็หาข้อมูลในการวัดกันได้นะคะว่าเป็นลักษณะไหนกันนะคะ
เดี๋ยวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขีดเส้นนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับขีดเส้นแบบเอาแบบวิธีการ
แต่ปตท.เขาบอกว่าเจ้ามือใหญ่ก็คือต่างชาติ
ต่างชาติ
เขาบอก ใช่ค่ะ
ใครก็ได้ครับที่มีเงินผมถือว่าก็โอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้แล้วเอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ
แล้วให้ระวังไว้ด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ลองซูมภาพ
มา
ปตท.
เพราะอะไรยังไง
ผมเพิ่งดูเมื่อกี้นะครับ นะครับเดี๋ยว snap ภาพไว้ให้ภาพใหญ่ๆเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ภาพใหญ่ๆนะครับ
อธิบายไปเลยค่ะว่าที่สิ่งที่
ก็ ณปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ถ้าพยายามให้เห็นเส้นสีฟ้าที่ผมขีดไว้นะครับอาจจะจางๆนิดนึงนะครับอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็ซูมไปให้เห็นซ้ายสุดเลยนะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ของปัจจุบันนะครับตอนรู้สึกหน้าจอยังไม่เห็น
ตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
จะเห็นว่าตอนนี้กราฟของหุ้นปตท.เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปรับขึ้นมาชนเส้นสีฟ้าที่ผมขีดเอาไว้
มองไม่เห็นนะ
ซึ่งเส้น
เออโทษนะคะ
นะครับดูนะครับ
ทางสุดตรงนี้ค่ะ
ลากไปสุดๆนะครับเส้นสีฟ้าเห็นไหมครับเนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ยก็จะสัมผัสแนวรับแนวต้านที่ดีเห็นไหมครับ
ตรงนี้ค่ะ อืม
เวลาทันทีที่สัมผัสเล่นสีฟ้าณปัจจุบันมีแรงทุบเทขายมาเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพราะนั้น
ก็หมายความว่าปตทต้องลงต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมกลัวว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยจะมีแรงทุบเทขายปตท.ลงมา
อุ้ยตายแล้ว โอ้
นะครับก็ให้ระวังไว้แล้วกันเพราะว่าถ้าปตท.ลงเนี่ยมันก็จะฉุดหุ้นหลักๆหรือดัชนีลงไปด้วย
อ๋อ
เพราะนั้นก็จะมีแรงเทขายตามกันไป
อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ
ให้ระวัง
อ๋อนี่คือสัญลักษณ์ที่คุณบอกว่าหุ้นตัวนี้จะต้องลง
เอาแบบง่ายๆเอาแบบพื้นฐานใครๆก็อ่านภาพออกเรามองได้จริงๆมันมีอะไรที่มันลึกซึ้งซับซ้อนว่า
ค่ะ ค่ะ กิจเขาดีขนาดนี้ ทุบเหรอ
ก็ มันก็ต้องถูกทุบอะครับตามหลักเทคนิค
<laughs>
ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแค่ดูกราฟ
ตามหลักเทคนิคนะคะอันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะที่เล่าสู่ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ครับ ก็ให้ระวัง
ค่ะค่ะ
มีความเสี่ยง
อ๋อค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะขายไปสัก 50% ถ้าผมมีอยู่นะครับ
ถ้ามีต้นทุนถูกก็เก็บไว้ก็ได้นะ
ก็ มันขึ้นอยู่กับมุมมองครับ
ค่ะ
มุมมองว่าถ้าเกิดเราบอกว่าไม่เป็นไรหรอกถือไว้นานๆถ้าเกิดเรากะระยะเวลาแล้วกันว่าลงทุน3วัน
ค่ะ
ได้ผลตอบแทน 5% สมมุตินะครับแต่ลงทุน1ปีได้ผลตอบแทน 20% คุณม่อนจะเลือกเอาอันไหนครับ3วันได้ 5% ถูกต้องครับเพราะนั้นทำไมเราต้องมารอให้หุ้นมันตก
ค่ะค่ะ ค่ะ เอา3 วันสิคะ เอาแบบ เสียวๆนะคะ
เสร็จปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นแล้วก็ตกเด้งขึ้นแล้วก็รอจนกว่ามันจะขึ้นไปถึงจุดมุ่งหมายสู้มันเด้งขึ้นเราขายลงเราก็ช่างหัวมันเสร็จปุ๊บเราซื้อตอนมันลง
ค่ะ คือเรามีเงินอยู่ในมือเล่นอะไรก็ได้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ เราก็เอาเงินไปหมุนเพื่อให้เกิดสภาพคล่องหรือผลตอบแทนที่ดี
เดี๋ยวต้องมีอาชีพดูหุ้นแบบคุณแล้วล่ะ
จริงๆจริงๆคุณม่อนกระซิบผมก็ได้นะครับได้ข่าวกราฟให้แป๊บเดียวรู้เลยว่ากำลังจะทุบอยู่หรือไม่
<laughs> ค่ะ ได้ได้ ได้ได้
งั้นก็ให้ระวังหุ้นปตท.ไว้แล้วกันนะครับ
ไอ้ยา
ให้เรา
หุ้นพื้นฐานของประเทศนะ
ครับแต่ดูท่าทางสภาพไม่ค่อยดี นะครับ
ราคาก็ยังต่ำกว่าเป้าอีกนะต่ำกว่าพื้นฐาน
ครับไม่เป็นไรครับก็ลองดูไปก่อนนะครับ
ลองดูในสิ่งที่เขาพูดถึงนะคะว่าใช่ไม่ใช่นี่คือการเรียนรู้จากรายการของเรา
ครับ
ดูรายการแล้วจะต้องได้อะไรจะต้องได้ความรู้ว่าเป็นยังไงเอ๊ะยังไงเราก็หาข้อมูลกันไป
ถูกต้องครับ เพราะว่าจริงๆที่เราพยายามจะทำเนี่ยเราพยายามจะสร้างเขาเรียกว่าการคิดเชิงพยากรณ์
นั่นคือ ค่ะ
ให้กับนักลงทุนว่าไม่ใช่ว่าราคาลงแล้วถึงขาย
อืม
เราจะต้องขายตอนที่ราคากำลังขึ้น
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ราคางงลงมาปุ๊บแล้วขายมันทำให้เราขายได้ราคาที่ไม่ค่อยดี
อืม ถ้าได้วิชาอย่างคุณก็รวยเป็นเศรษฐีเยอะเลยอะแล้วทางด้าน Gold Future ล่ะคะ
ครับก็ Gold Future เมื่อวานนะครับก็ผมค่อนข้าง happy กับการเคลื่อนไหวของเขานะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครติดตามรายการเราเนี่ยจะผมบอกว่า
ค่ะ
Gold Future เนี่ยหรือราคาทองคำในต่างประเทศเขาจะย่อตัวลงแถวแถว1590
ค่ะ
บวกลบ
ค่ะ
นะครับซึ่งเมื่อคืนเนี่ยมันย่อลงมาแตะนะครับที่ 1590 แล้วก็
อืมเมื่อคืนไม่ได้ดู
1596 ก็ error ไป
<laughs> ค่ะ 15
6 จากนั้นก็ rebound ขึ้น
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับเพราะนั้นแต่ว่าต้องเตือนนิดนึงนะครับว่าการ
ตอน
rebound ครั้งนี้เป็นการ rebound ของราคาทองคำที่ไม่ค่อยแข็งแรงมากนะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่มีทองคำอยู่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Gold Future หรือว่าทองคำแท่งก็ตาม ระวังว่าทองคำมันจะถูกมีแรงทุบมาเล็กๆกระชากทำให้สิ่งที่คุณได้กำไรอยู่เป็นขาดทุนอันนั้นให้เฝ้าระวัง
อ๋อค่ะค่ะ
คือเหมือนว่าตอนนี้มันเหมือนอันตรายเรากำลังเดินอยู่ไปใกล้ๆกับระเบิด
ค่ะ
ก้าวดีไม่ดีระเบิดปุ๊บแข้งขาขาด
ขนาดนั้น
นะครับงั้นให้ระวัง
โกฟิเจอร์นะคะก็ต้องตามสถานการณ์นะคะ
นะครับ ระวังถูกทุบแต่ว่าในภาพรวมถ้าเขาไม่ทุบแรงๆเนี่ยยังขึ้นอยู่ในระยะกลาง
คือภาพใหญ่เห็นคุณบอกว่าทองคำยังขึ้นต่อ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอาละค่ะคุณธิติเอาเรื่องราวของคุณจริงๆอ่ะต้องมาเรียนรู้กันอีกเยอะขนาดดิฉันคุยกับเขาทุกวันอ่ะกราฟดิฉันก็ยังไม่บรรลุเลยนะคะค่ะก็ในรายการเห็นคุณจัดกิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะก็วันเสาร์เต็มแล้ววันอาทิตย์เองนะคะโอ้ขอโทษค่ะ
ครับใช่ครับ ครับ
วันอาทิตย์นั้นก็ เป็นลักษณะ 9 โมงถึงเที่ยง
ครับ เดี๋ยวย้ำสถานที่ก่อนนะครับ
สถานที่คืออาคาร
สถานที่อาคารลิเบอร์ตี้
ตี้ค่ะ
ติดกับสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงถ้าถามว่าอยู่ตรงไหนง่ายๆมากครับถ้าคุณ
ค่ะ
รู้จักซอยคอนแวนต์
ค่ะ
ตึกลิเบอร์ตี้ติดกับซอยคอนแวนต์เลยอยู่ริมถนนสีลมเลย
ค่ะติดกับบันไดเลื่อนรถไฟฟ้าเลยนะตรงนั้น
ง่ายๆใช่ครับลงมาปุ๊บนั่นได้เลย
ค่ะค่ะก็นั่งรถไฟฟ้าไปก็สะดวกดีนะคะแต่ไม่สะดวกก็ขับรถไป
ครับ ก็วันพรุ่งนี้ถามว่าคุณไปแล้วคุณจะได้อะไร
บ่ายโมง
นะครับผมก็จะฉายภาพนะครับฉายภาพว่าปกติเนี่ยเราลงทุนกันยังไง
ค่ะ ค่ะ
โมเดลเราเป็นยังไงนะครับถ้าคุณซื้อปุ๊บจุดไหนที่คุณจะขายดีที่สุดจุดไหนที่คุณควรจะเฝ้าระวังและถ้าเกิดคุณ
ค่ะ
agree กับเราในแง่ของตัวโมเดล
ค่ะ
นะครับคุณก็มาเข้าร่วมในการจอยในการเปิดบัญชีนะเพื่อซื้อขายตามโมเดล
ค่ะ ค่ะ ก็ไปทำความเข้าใจกันก่อน
แล้วมาพิสูจน์กันว่าโมเดลที่ใช้เนี่ยมันดีหรือไม่
ค่ะ เราให้โอกาสแล้วเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดเราทำตรงจุดนี้เราก็จะมีกระบวนการรีเช็คดูว่าสิ่งที่นำเสนอนั้นถูกต้องและแม่นยำกันขนาดไหนนะคะ
นะครับ ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับอย่าปล่อยให้โมเดลการที่ไม่ได้ผลลอยนวล
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะถ้างั้นคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่สนใจเข้าวันอาทิตย์9โมงเช้าจนถึงเที่ยงเพราะมีสำรองที่นั่งให้เฉพาะวันอาทิตย์วันเสาร์เต็มแล้วนะคะท่านที่สนใจที่ฟังเราในตอนนี้โทรไปได้เลยนะคะที่เบอร์
นะครับ
086 677 4234 ค่ะอีกเบอร์ 1 089 895 5124 ค่ะ